เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ที่บริเวณสวนสาธารณะศาลเจ้าพ่อศรีนิล ซอยนาเกลือ ชาวชุมชนวัดช่องลม นำโดยนายรุ่งโรจน์ โลห์ทองคำ ประธานวิสาหกิจชุมชน ธนาคารขยะรีไซเคิล ชุมชนวัดช่องลม พร้อมด้วยคณะองค์กรสื่อสารด้านการขยะ Rubbish Communication นำโดยนางสาวสุภาดา วงศ์ซิ้ม ประธานองค์กร ได้ลงพื้นที่ทำความสะอาด เก็บขยะมูลฝอยบริเวณจุดชมนก และจุดชมป่าโกงกาง สะพานคลองนกยาง ตลอดจนบริเวณโดยรอบ และทางลำน้ำไหลลงสู่ทะเลอ่าวนาเกลือ และที่สำคัญในวันนี้ ทางคณะทั้งหมดได้เป็นกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยา ในการสนับสนุนการปฏิบัติงานทำความสะอาด บริเวณสันเขื่อนกั้นขยะ และตะแกรงกั้นขยะ โดยพบว่ามีปริมาณขยะจำนวนมาก ทั้งขยะพลาสติกจากครัวเรือน และขยะจากธรรมชาติ จึงได้ระดมกำลังกระจายการเก็บกวาด และทำความสะอาด ขุดลอกขยะ และสิ่งปฏิกูลที่ขวางทางน้ำ นอกจากนี้ยังได้มีการเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่มาร่วมเก็บขยะในครั้งนี้อีกด้วย ทั้งนี้ตามที่องค์กรสื่อสารด้านการขยะ Rubbish Communication ได้สนับสนุนชุมชนวัดช่องลม ในการร่วมกันทำความสะอาด ภายใต้โครงการเพิ่มออร่าให้ชุมชนวัดช่องลม ซึ่งจะมีการดำเนินการในทุกเดือนนั้น ในครั้งนี้ทางเมืองพัทยามีความประสงค์ที่จะทำความสะอาด ขุดลอกขยะมูลฝอยบริเวณดังกล่าว ซึ่งอยู่ใกล้เคียงชุมชนวัดช่องลม จึงถือเอาการร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมการเพิ่มออร่าให้ชุมชนวัดช่องลมครั้งที่ 3 ที่ได้ช่วยสร้างความสะอาด และรักษาสิ่งแวดล้อมให้เมืองพัทยาอีกแรงเช่นกัน สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้